บ็ครับทักทายสบายดีและสวัสดีสุภาพสุขคน,คนมื่อนี้คอยบะม่นกัสีได้ผ้าเม่ไปเพิ่นโพเท้าบ้านหาสมุนพระเล่าทุกคนไปไปบูษาคูสินทุกคนวันสินมาแหละไปคูสินคอยเฮ็ดมาได้หกปีเลยไปเฮาเพิ่นมานี้ได้ขั้นมีห้าปีกับหกปีเนะทุกคนแต่ปีอันเท่ธอเลยปีสองพันสิบเก้าบ่สองพันสิบแปดเนาะ แต่หึงแล้วทุกคน 20, ปีส0 1 8นปนี่แหละจะเท้าปั้นนี้ทุกคนเขากลับไปเฮ้าไปเฮ้าถ้ำน้ำเพลินนะนะเฮ้าถ้ำพลิสีแต่ว่าแต่ว่าคอยเดไปเฮ้าดอกเป็นลูเลี้ยงเพิินนั่นแหละผ้าเมฆไปเฮ้าน้ำสองทางติด่อมุนซอเสียงพู้ไทยผ้าไปเฮ้าน้ำอัน บูชาดอกไม้เหมือน,นก็วันสินวันสินเพ่งน้อยเนาะเดินสองเพ่งอันได้เพื่อได้ไปเฮยเม่นได้เอาอันเอาเฟอร์ลิซาเจ้าเขาเจ้าบ่เขาเจ้าไปให้เพื่อนหนึ่งหุงกินเนาะป้าสักเต็มสัก <laughs> ทุกคนบ้านในกามาฮอดและทุกคนฮอดบ้านฮัตสมุนเลย เฮินโพ้แล้วันเบิ้งน้ำกันนี้เฮิ่นโพก็ดีเพินโพเท้ามันหัดสมุนขากมาไอ้มาีนก็ดีมามาบุษราดอกไม้ขันมาเบงแมืนหอาป่านะ โตะฮงเลยเลยเิมาเลสนักหยิบขันมาเบ่งมือนี่คือน้อยแทนฮะนอพนขัเบ่งก็่นนี้ยึดต้นไม้ขึ้นมาอยู่เอห่ง็ดยึดทางผู้แวบๆบอกแต่เพื่อนไม่ด้แล้นกันผู้พาวาสูมอเลย ได้แล้วบ่ของเจ้านะคือยังมีโพสอยู่มันแค่จังคือคนมีลายมันนี่โพสคือคนมีลายมันนี่ทันเลมาเนาะ มามาเธอละมาลคนมามากเมือหนาว่เนาะแส่เลยพี้องบ้านนาเซนบ้านนาจานโอนาจาโอ้ิมายู่ผีเลยเนะปลยุงใหญ่จิ้ผีแล้วเที่ยวมาดูหมดเลยไ่ได้ขึ้นเดินจะไดมาเจะมาเนอะบอโอ้มานเรหนังกับป็เดือด ป็นเดือพูหมืมหอผูดมันไปมุมัอะว่ผู้จัผู้ิบชาเออไปคอมีปักหมาไปข้างโตโตตตาุงตู้คอนู มือเลอมือพโทษจห้าวหนึ่บ่ฮะมือสิบามเอแล้วมือทษเท่านัมือว่านี้กับว่านี้วันเนาะมือสิบสามมมือมือเามากหน่น้าใช่มือเทามากบ่เนาะมือแมนบ่มือโตมาหันเนาะ นายก็ข้าข้าได้น้ำกินเนี่ยเดี๋ยวพ่ออันมะอนมนม่ามะมี่อได้ว่ มื่ะดูมืนะกาดีขันห้าขันห้าขันห้าองข้ามตวยาชองกขันวัดขันนั่นหนะอกระทุ่งนั่นแหละกระทุ่งเนาะทุ่งที่แจทงสี่แจเโซ่เล้าน้อเโซ่เล่าโทุ่งาทุ่งเลาตามยุามาองวตามนยุเล่าตามยุเล่าเค็เลอะอนยุเล่าบอกวาไปามว่านี่ยซี่ปีชองเดิม เ่าไปถามว่า <c> อ <ười> ันนี้ขานจักปีอายุเจ้านะเพราะยึดเอาไปเฮ็ดแก้กําเนิดเธอเจ้ามืออื่นมืออื่นนี่นะจักปีอายุเจ้านะเราเอาซี่ปีชงเดินแล้วว่าอีว่าอ่ะไรนะเบอกน้อยก็หนูน่าไอ้แล้วจ้ะ บอลนั้น่าไเขาเขาใส่หรือว่าเล่าเป็นมาได้ซี่ปีชองเดินนอ่ได้กี่วักี่เมตรขับรถไนพอเมาขึ้นกูพดเดียวขึ้นนี่ก็ขึ้นมากเลยเนาะนอนเยอะดีหรือว่าหรือว่าเล่าเป็นมากได้ซี่ปีชองเดินบ่อยขึ้นแกิดไม่พร้อมนั้นเลยผมคอยถามโจเขาได้เนาะถามถามบ่าเรื่องเยอะมากเยอะพาเรลามาโป่นี่แหละหราเรลามาเป้านี่ะ เราก็คึดฉลึงอยู่เจ้าน่ะเจ้าเคยเห็นบ่คนเป็นกําเลิดเป็นตัดกําเลิดตัดนั้นนะเจ้าเคยเห็นบ่ถามนะนะอออืายุเจ้าน่ะจะปีแล้วพันชันซีนถามเล่าเ่าเราอายุนะเออสี่ปีสองเดือน เออจะไปหาลูกชายเล่าผู้ใหญ่มันมีครบบ้านเออเออดยากมือลูกชายเล่าพูดเฮากับเป็นผู้เต้นผุแหลนเฮ้อดีกว่าดีกว่ายู่งละลาน่ะนะถ้าแต่เล่าเป็นมากมีเคยได้พื้นได้โปรจ็คเธอเระค่อยละจาเย้าบอนี่เราก็ว่ากเจ้าบอลไก่บอกเจ้าบอลไก่เออตัวไก่น้องเขากระตามมันมีหนี้พ่อผู้ดูแลถูกไหมนะแต่เทินได้เฮาไปชอยเขาแล้ว ช้อยไช้อยไปให้มันสุดโดนช้อยไปให้มันสุดโวเป็นเงินปอมหายย้อนที่ตรงนี้โดนเธอเธอคาดวิดกรรมวิดเว้นแล้วอันมีในนั้นแล้วเนาะกระทงมาจีบก็หยาชอบด้วยชอบด้วยชอทุ่ง สปีสเดินน้คู่นึงไฟแดงจามไฟขาวีอันลเลเล่านั่นแหละเป็นผู้พามาคอยกับรจากมาเขาก็ขับรถไทยพว่าเขากับเขากูจักทางแลเออูจักแล้วผมผมมานำมือนไว้นั่นเลกบ้านเลย่านลลเล่าแลอันนี้ มาไม่ได้นอนเหรอพ่อมาไม่ได้นอนเนาะมาตดแล้วก็มือเนาะเอ็ดแล้วก็มือแล้วก็วันข้ามวันจันมาตัดแล้วกัเมือมือแล้วกทุโมตัดได้ละมือแล้วมือนของมือให้รู้มันพามาเป้าน้าก็ได้เดออเออเออมันพามาเออจังจังหอนมือมันจังมาอีเนาะวันจันทร์ไหอ้ เดิมเนั่แหันว่าตัดไปหอดเจ็ดเธอยังบ่อนั้นแหละโดยเไปเอายาฮันด้วยแล้วก็ไปทานมะวงไป้วทงหมออี่เนาะเออทุ่งค่ายในสะฉพแล้วโทรูบ่กาเจ็ดเธอปูบ่แจงแจงบ้าเดียวหรือว่าทุ่งค่ายหรือบ่โดนใช่อนั้นแหะเออมเมื่อมึตัดเมื่ไหร่ละแม่นได้แต่เมือนั้นรูดอันคันชุ่มนั่นน่ะันตันั่นะโอ้ ไปแต่งมนัโลดเนาะเออโดีได้450,000นั้นน่ะโดโดมีเป็นเพอํานเออเสน50เนาะเออแล้วก็แต่แต่ละมื้อแต่ละเทอเนาะบัดมาเฮาเป้าแต่ละมื้อแต่นั้นสิท1 5 0แล้วโดโอ้ได้ก็สิแนะนําเฮาเข้ามาแนะนําเพิ่นได้ได้้มันได้ือละแค่นเด นะดอกเฮ็ดกับสีเฮ็ดฮอดเก็บเถอะยังปกติแบบเก่านะที่แปลว่าอย่าหันดูดมาหําเฮาดูดูกะมาว่าอย่าหัดนแล้วมึงเธอก็ค่อยสิพาลงไปห้องหมออือห้องหมอกะากเพนบเพิ่นเบิ่งเเพิ่นเบิ่งเอตอาไปนนะนี่กะมันยังยังบ่สะดก มาไฟนีเบ่งเสก่อนไปไฟนี่เบิไ่งนอกระ่ล้วเขาไปทำย่างทานเนี่ยคว้านขุ่มวันึนจะไปจะบอกว่านนได้ออนึงมากกะแต่ห้องหมอมันก็บ่ได้เลงง่ายเงินบ่กพอเออมากมากแกไฟนี้ผู้ดีก็ดีหลายคนอยู่เนาะเออ วาวต่างเขากระบได้มันลูกกับลูกกับเต้าเขาแดงเอน้องนงส้อนีดีเลยนะหมดบ้านเขามีมีเอยน้องเลยเ่าตัดมาเลยบมีเลยนปั๊บไม่แตกนะกบมีมีเอยน้องเลยมีน้องเลยดินเด้ช่วย้เขาเดมเทน้าเขาน อนนั้นเราจะโเมือในชสบ้านนี้ดะเราโพมือเป็ดฟูกเป็ด <en> ฟ <anger 000 eni> ูกเป็ดเป็นฟูนี้เป็นผัและคอยเช่อยขเยผ้าไอ้ขันอยู่บ้านทุ่งในนะต้นผ้าลูกโป่งแทนแดดหนามากแถวนี้เลยมาไดปโภมือเลยแถวเมื้องเรจะพอนคร้างไหวนดุสตา่์เลยเราปูอุ้มลูกไปนะ โผล่มได้เชียหมีไหมโล่มีอะไรลูกโผล่เล่าน่สามคนนันระเบอเมดแต่บ้านแตกสะลรก้านะ่อเจ้าเอา็นหุ่มอือคนเย็นเย็นบนงพเจ้ากันละจำแล้วูก็่เจ้าก็เห็นพู้เจ้าเลยฮะเออล้าไมึงเอาเห็นพู้เจ้าคมือนี่นะไปชิากี่ได้เน ຄືເມືອເຫຼບານໄດ້ັງຈາກເຮົາເຫັນວານ້ພແລ້ວເົາແລ້ຮົາລົມຕະາດລມາຫຜູ້າມຢູ່ຕະຫາດກະຊິໄມລແຫະພຸນເງເຂັມຜູ້ນຢທນະງເຂມເາສາລເົາ t อ si <c ười> b น e <table> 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 น a b l e <table> ่ a b l e <table> t a น l e <table> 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 t a กระสีได้พากันเมื่อเลยทุกคนเด็ดฝรวนี่นะห <c oughs> อันนี้บ่อห้องปันนะเอ้ปันล่าปั่นลาว <c oughs> เอออาไ้ไปห้องเฮนแบสามันมนี้สามัลิกเออเลิกแล้วนาะเออเลิกางที่นี่สิบเบ็ดโม,<ร>มงสิบเบ็ดโมง โมไปายเลยป่ะป่ะเมื่อเฮ้ยลงทีบแล้วพูเก็บเงินกันด,ดิตอนนี้ก็มาฮอดตลาดและทุกคนหลังจากไปหาโพเท้ามาแล้วก็มาแวตลาดนี้ก็มาแว่ซื้อข้าวปุ้นซื้อป่าเมื่อเฮ็ด นำข้าวปุ้นกินทุกคนคือผู้ใหญ่ใจดีเฟิ่ฟ้าเงินมาเฮหกลอยบาทเฮ็ดข้าวปุ้นกินค่อยก็เลยมาแวะตลาดนี้ซื้อเมื่อกินแม่เฟิ่นยังเข้าไปซื้อทุกคนคือบรรยากาศที่ตลาดนเมืองอัสพร เอตัเก็บนะพอแมงข้าตัน้อยก็มีแต่ทิพย์ามนะจะได้ไปเลยวะน้ำซอสบ่อัอันมันหอมันหอก่อนตัวเบิ้งครับเบิ้งมันมีเลยกโก้ ប្រ្ដូច្ន់ប្រ្ដូច្ đây thì được có mẹ mất sư ngầm mà lên cái đi sợi hông Hãy subscribe cho kênh Ghiền hết Gõ Để không ฮิดม <irm> ิดมาิดมมาเลยเลยนาะแปดกามาแปดทินะบายเอยากของกินนมีครบทุกคนเลย

เอาแม่กระปุนเฮ to ้ยเอาแล้วบอเออเอาเค่เค่ซะซื้อแล้วก็ซื้อขอบใจเออเอาทองนึงเก็บเงินปีตลาดทุกคนแปลว่าคาขยะนะนะ เก็บขยะสีขาขยะอ,อะไรกันลดแต่ละท่านเท่ามาต้องเก็บรถจากรท่านหนึ่งสองพันกีบเขาก็ได้เงินนี้ไปเสียขาคิเนอเขาก็เสีได้สองพันกีบต้นบ้านนี่ก็ได้เวลาเมื่อแล้วบ้านนี่ก็ครับเลยเมื่าแล้วเราขึงนะ

มาฮอดเฮิร์นแล้วบานนี้มาฮอดเฮิร์นแล้วก็สรุปแล้วก็มัดหกร้อยนะซื้อบลาหนินงแปดสิบพันแล้วก็ซื้ออันข้าปุ้นสี่สิบซื้อน้ำซอสซื้อมะน,นาวซื้อผักซื้อมาเลยหกร้อยสามแสนก็ขอบ,บอกเข้บใจน้ำน้าสาวเดอ้อน้ำเอ้ยขอวยเตยวดีมีแห้งขอโชคเกโกมานให้รำให้ลอย บ้านนี้ก็มีแต่สีเฮ็ดกินแม่บ้านนี้แม่เพิ่นยังหาดังไฟเฮ็ดน,นำข้าวปุ้นถ้าเพิ่มเพิ่นเฮ็ดกินนี้แซ่บๆนี่โอ้แล้วแล้ววานเคยจะได้กินเลยเคยจะได้กินเลยทุกคนแซ่บๆเลยตัวนี้บ้านนำนะเออ Ммм, это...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  Ммм. Все, все. Ммм. Ммм. เพื่อ,อไ,ไปตดชิมเลวบ้านจสินชนเลยเสร็จเลยอืมเพิ่อก็ชิมจ้ะอ้าว ชั่มหมดสือสิบพันโดยหนึ่งนะครับสิบพันล 40, แล้วน้อยกว่านา้องเนี่ยกระตุยมันเลยได้ค่อยมีมากค่อยกินน้ำมันลดหอยันกลางปาดต้องหึกเลยจุดยอดเลย อไรไ่อยไหมจ๊ะมาบักลากินคาปุ้นอีแมเอ็มแล้วแหละเฮ็ดเพิ่งน,นั้นนะเฮ็ดวาวเดี๋ยมยังน้อยทุกคนคบปุ้นน้ำกัน 嗯，理解。 ជាន้ําកបាឌីអឺសើសើកបុញលកកបាឌី ดีกว่าไหมมาเกอดแสบแสบมาทู่ง่ายมากนะโอ้คนเมนีไปแล้ว Ừ. mhm cứ cứ im mhm mhm cứ mhm im mhm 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 vào nữa kìa Lê bàn này con mất thôi mất nhanh nữa hmm. nhưng mình mệt cho hmm. nữa mệt là khó sợ Hãy hmm. subscribe bàn kênh Ghiền Mì ขอขอบขอบใจขอบใจเพือน่ดีๆนำเอ้ยนำเอ้ยยต่้งประเทศต่างประเทศที่ฟังเงินมาเฮอะสเขาซื้อขปุนเป็ดนำกปุ้นกินขอเขาอยู่ดีมีแห้งเขอเซาเขอมานเขาลำเขโลย้าทุสบายดี